พงศาวดารเหนือไม่มีเรื่องสร้างพระพุทธเจ้าพะแนงเชิงเลยทั้งที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะการสร้างพระองค์ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ อาจารย์คิดว่ามันน่าแปลกใจไหมอะฮะ
ซึ่งถ้าถามผมจริงๆเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าก่อนจะมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยามันมีชุมชนอยู่ที่นี่จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเมืองไหนก็แล้วแต่ชุมชนไหนก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นมาจากศูนย์
ในแง่ของงานศิลปกรรมซึ่งเป็นหลักฐานบนดินเนี่ยจึงไม่พบงานศิลปกรรมที่มันเป็นต้นแบบที่จะบอกว่าอโยธยาเนี่ยเกิดมาก่อน สวัสดีครับ โบราณคดีก็คือเรื่องราวในอดีตนะครับที่เป็นความเชื่อแล้วก็ยังไม่กระจ่าง ที่จริงคดีเนี่ยน่าจะมาจากคติแปลว่าความเชื่อแต่ว่าในการศึกษาสมัยใหม่เนี่ยจะถือว่าคดีเป็นเรื่องที่ยังไม่กระจ่าง จะทำให้กระจ่างได้ก็ต้องสอบสวนนะครับโดยอาศัยหลักฐานประกอบกันเข้าด้วยเหตุผล รายการตอนนี้ว่าถึงวิธีการที่จะใช้สอบสวนเรื่องราวในอดีตที่ยังไม่กระจ่างนะครับ ยกประเด็นต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนั่นก็คืออโยธยา หลายท่านยังสงสัยว่าวัดตัวอย่างเช่นวัดมเหยงวัดอโยธยาเก่าสักแค่ไหนเหตุใดพงศาวดารเหนือจึงบอกว่าเก่าก่อนอยุธยา แล้วเมื่อเรานำหลักฐานทั้งหมดมาประมวลเข้าด้วยกันคำตอบจะเป็นอย่างไร ที่จริงผมสนใจอโยธยามานานแล้วนะครับเมื่อก่อนผมอ่านงานของอาจารย์นอนณปากน้ำแล้วก็ไปสำรวจเจดีย์ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องที่ผมสนใจอยู่แล้ว คิดว่าอโยธยาน่าจะเก่ากว่าอยุธยาเยอะแต่ว่าพอไปสำรวจหลายๆแห่งนะครับเปรียบเทียบกันทั้งในสุพรรณสรรบุรีสุโขทัยแล้วก็มาเทียบกับอโยธยาดูหลักฐานทั้งบนดินใต้ดินเนี่ยก็พบว่าที่จริงก็เก่ากว่าอยุธยาไม่มากเท่าไหร่ อาจารย์เออาจารย์ฉัตรินก็เช่นกันนะครับ ที่จริงตอนแรกก็สนใจวัดมเหยงแล้วก็ทำเป็นทีสิสระดับปริญญาโทนะครับที่ศิลปากรประวัติศาสตร์ศิลปะ เพราะว่าสงสัยว่าน่าจะเก่ากว่าที่คิด แต่ว่าพอหลังจากศึกษาโดยละเอียดเนี่ยพบว่ากลายเป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยเจ้าสามพระยา
พงศาวดารเหนือเนี่ยก็พูดถึงว่ามันเก่าก่อนสร้างกรุงศรีอยุธยา แต่เอาจริงๆก็คือยังไม่พบหลักฐานตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัวสถาปัตยกรรมที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็ย้อนไปได้ถึงแค่รัชสมัยของสมเด็จเจ้าสามพระยาเท่านั้นนะครับเพราะว่าในพงศาวดารก็ดีหรือว่าหลักฐานจากการขุดค้นก็ดีแล้วก็เหตุการณ์ช่วงนั้นที่มีการส่งพระไปลังกาไปศึกษาแล้วก็กลับมาก็ดีมันก็ตรงกันทั้งหมด ในการบูรณะของกรมศิลปากรเองเนี่ย ก็ได้มีการขุดหลุมทดสอบนะครับดูชั้นดินนะครับว่าใต้ลงไปเนี่ยมีชั้นดินที่เก่าแก่กว่ายุคสมัยการสร้างวัดนี้หรือว่าสมัยกรุงศรีอยุธยาไหม ก็ไม่พบนะครับพอลงไปชั้นที่เป็นชั้นการก่อสร้างวัดซึ่งก็ตรงกับสมเด็จเจ้าสามพระยา ลงไปจากนั้นก็เป็นชั้นดินธรรมชาติแล้ว มีตะกอนดินที่เกิดจากการน้ำท่วมแสดงว่าจากนี้แต่เดิมเป็นที่ลุ่มนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีการพูนดินขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างให้เป็นวัดเนี้ย นะครับ
เครื่องถ้วยจีนที่พบเนี่ยเป็นเครื่องถ้วยจีนตั้งแต่ยุคไหนเป็นต้นมา
เครื่องถ้วยจีนพบในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับมันมีบ้างเหมือนกันที่มีชิ้นส่วนที่อาจจะเก่าถึงราชวงศ์หยวนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะของตะกอนดินที่มันพัดพามาจากน้ำจึงอาจจะถูกพัดพามาจากที่อื่น เป็นไปได้ที่บริเวณอโยธยามันคงมีชุมชนเก่าอยู่มาก่อนแต่ว่าหลักฐานมันน้อยจริงๆเป็นชุมชนที่น่าจะมีขนาดเล็กนะครับ
ถัดจากวัดมเหยงก็มาดูที่วัดอโยธยานะครับ ที่เนี่ยขุดค้นไปพบชั้นเครื่องถ้วยหลักก็คือของราชวงศ์หมิงเป็นต้นมา ส่วนรูปแบบเจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์พระธาตุนะครับได้รับอิทธิพลจากล้านนาคือมีฐานชั้นล่างสูง ล้านนาจะนิยมทำแบบนี้กันเยอะเลยเข้าใจว่าราชวงศ์สุพรรณเนี่ยเป็นคนนำมาเพราะว่าที่วัดภูเขาดินในจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีเจดีย์ยกฐานทรงสูงแบบนี้ แล้วก็มาปรากฏที่นี่อีกทีหนึ่งแต่ว่าที่เนี่ยจะใช้ฐานแบบสุพรรณยุคหลังอะที่ทำเป็นแบบแปดเหลี่ยม ในละแวกอโยธยาเนี่ยโดยส่วนตัวนะผมมองจากรูปแบบสถาปัตยกรรมอะ เป็นพื้นที่ของราชวงศ์สุพรรณนั่นแหละเพราะว่ามีเจดีย์แปดเหลี่ยมแบบนี้เยอะเลย อาจจะเป็นช่วงก่อนที่ตั้งอยุธยาเล็กน้อยหรือเปล่า แม้กระทั่งวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับที่มีประวัติว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ยผมก็ตั้งข้อสงสัยว่าคุณหลวงพ่อง่วจะเป็นแม่ทัพนายกองคนสำคัญในการสร้างวัดแห่งนี้จึงได้กลายเป็นเจดีย์แบบแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นศิลปะแบบสุพรรณ แล้วก็ที่วัดพนัญเชิงซึ่งผมนำเสนอไปตอนที่แล้วที่อาจารย์พิพัฒน์กระแจจันทร์นะครับเจอถ่านแล้วก็เอาผงถ่านมาตรวจสอบค่าอายุทางวิทยาศาสตร์ได้ช่วงประมาณสักปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เท่ากับพงศาวดารพอดี คราวนี้ที่จะบอกก็คือว่าหลักฐานที่อยู่ใต้ดินบนดินที่มันมาจากพื้นที่อ่ะ อันนี้มันจะเป็นหลักฐานสำคัญเป็นปฐมภูมินะ ที่จะใช้ในการปักหมุดว่าเก่าจริงแค่ไหน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตรวจสอบกับหลักฐานทุติยภูมิยกตัวอย่างเช่นเอกสารพงศาวดาร เมื่อตรวจสอบแล้วเราก็ขีดเส้นต่อไปก็คือเส้นสีแดงที่อยู่ข้างบนนะครับมันเป็นหลักฐานแวดล้อมที่อยู่ที่เมืองอื่นๆซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็ขุดค้นแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็เอามาสอบทวนกับเส้นที่เราศึกษาอยู่ซึ่งเส้นที่เราศึกษาอยู่เนี่ยก็คืออโยธยา
ถ้าพูดถึงอโยธยาเนี่ยนะครับพวกตำนานนะครับแล้วก็พวกพงศาวดารนะครับโดยเฉพาะพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตซึ่งก็ต้องนับว่าเป็นหลักฐานชั้นทุติยภูมิที่พูดถึงวัดพนัญเชิงนะครับว่าสร้างก่อนกรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีหรือว่าตำนานเรื่องเกี่ยวกับเจ้าสายน้ำผึ้งการสร้างวัดพนัญเชิงในพงศาวดารเหนือนะครับพวกนี้มันเป็นเอกสารที่เขียนขึ้นมาทีหลังหลังจากที่เหตุการณ์นั้นมันผ่านไปเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ถ้าจะเอาหลักฐานจริงๆก็คงต้องพิจารณาว่าสิ่งที่พบในดินหรือว่าโบราณสถานโบราณวัตถุมันพบอะไรบ้าง เราพูดถึงที่อโยธยาก่อนอโยธยาเนี่ยนอกจากหลวงพ่อวัดพนัญเชิงนะครับซึ่งมีปรากฏอยู่ในพงศาวดาร ก็จะมีเขาพุทธลักษณะที่สามารถบอกได้ว่าเป็นเขาพุทธลักษณะในสมัยอยุธยาตอนต้นเป็นอย่างน้อยนะครับส่วนจะเก่าไปถึงก่อนอยุธยา ยี่สิบหก ปีหรือเปล่านี่จริงๆในทางประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยน่าจะบอกไม่ได้
อืม
ระหว่างสร้างก่อนกรุง ยี่สิบหก ปีกับสร้างหลังจากที่เกิดกรุงแล้วเนี่ยมันคงไม่ต่างกัน ระยะเวลามันสั้นมันน้อยเกินไป ส่วนอันอื่นเนี่ยจริงๆเราพบพระพุทธรูปที่มีรูปแบบศิลปะแบบทวารวดีในเขตตัวอยุธยาเนี่ยหลายวัดหลายแห่งด้วยกันนะครับเช่นวัดพญากงวัดพญาพานก็พบพระพุทธรูปปางประทับห้อยพระบาทปัจจุบันนี้ก็ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จเจ้าสามพระยา
อืม
แต่ปัญหาก็คือพระพุทธรูปสมัยทวารวดีเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นที่นั่นก็ได้เพราะว่าพระพุทธรูปเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายมาประดิษฐานที่ใหม่ได้ ในการขุดค้นจริงๆเนี่ยมันก็มีการพบเครื่องถ้วยจีนบ้างเหมือนกันอาจจะกล่าวถึงสมัยราชวงศ์หงวนหรือราชวงศ์หยวนนะครับที่เป็นมองโกอ่ะซึ่งอันนั้นก็จะอยู่ในยุคก่อนอยุธยาแต่ว่ามันก็จะน้อยมากแล้วก็ไม่ได้พบเป็นกระจุกอยู่ตรงไหนตรงหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าถามผมจริงๆเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าก่อนจะมีการสถาปนากรุงศรีอยุธยาโดยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งเนี่ยมันมีชุมชนอยู่ที่นี่จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะชุมชนไหนก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นมาจากศูนย์ต้องมีเขาโครงเดิมอยู่บ้างโดยเฉพาะตรงนี้มันเป็นชุมชนที่มันอยู่ตรงบริเวณเส้นทางตัดกันของแม่น้ำหลายสายด้วยกันเพราะฉะนั้นมันต้องมีชุมชนปัญหาก็คือเรายังไม่พบหลักฐานจริงจังนะครับ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมสนใจรูปแบบศิลปกรรมเจดีย์พอมาสอบทวนก็พบว่ารับกันกับหลักฐานใต้ดิน เอาในแง่ของปราสาทหรือว่าพระปรางก่อน ภาพแรกนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นปราสาทรุ่นแรกในสมัยพระเจ้าชัยมันที่เจ็ดนะครับถ้าเป็นที่ละโวก็คือปราสาทพระปรางสามยอดถ้าเป็นที่สุโขทัยก็คือวัดพระพายหลวง จะเห็นได้ว่าฐานก็เตี้ยชั้นซ้อนก็เตี้ยมีแค่สี่ชั้นเอง ภาพที่สองเนี่ยจะเป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี อาจารย์พิพัฒน์เคยตรวจสอบค่าอายุของอิฐที่ใช้ปูพื้นเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บวกลบจะเห็นได้ว่าฐานยังเตี้ยอยู่นะชั้นซ้อนก็ยังมีสี่ชั้นอยู่ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนคติละจากเดิมที่เป็นพุทธมหายานกลายเป็นพุทธเถรวาทแล้วก็บูชาพระบรมธาตุ ภาพที่สามจะเป็นปรางรุ่นที่สามในสมัยอยุธยาละ ยกตัวอย่างเช่นวัดพุทธไทยสวรรค์วัดมหาธาตุแล้วก็วัดราชบูรณะ ฐานจะสูงขึ้นชั้นซ้อนก็จะสูงขึ้นกลายเป็นหกชั้น ที่จริงวัดมหาธาตุเนี่ยยังมีชั้นซ้อนสี่ชั้นก็มีนะหน้าวัดแต่พอไปดูหลังวัดเนี่ยทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเห็นว่ามีชั้นซ้อนเพิ่มเป็นห้าละ พอไปดูที่วัดราชบูรณะชั้นซ้อนกลายเป็นหก ในอโยธยาเนี่ยจะมีวัดสมณโกฏอันนั้นชั้นซ้อนก็หกชั้นเหมือนกัน และฐานก็สูงด้วย จะเห็นได้ว่าพัฒนาการของรูปแบบศิลปกรรมก็จะสอดรับกับค่าอายุทางวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักฐานที่พบในชั้นดิน ไปดูเจดีย์บ้างเจดีย์ก็เหมือนกันนะ ภาพแรกเนี่ยเป็นเจดีย์ศิลปะสุโขทัยอยู่ในสมัยพญาลิไทยสักพศหนึ่งพันเก้าร้อยบวกลบ ส่วนภาพที่สองเนี่ยจะเป็นเจดีย์วัดมเหยงนะครับแต่เดิมเคยสงสัยว่าวัดมเหยงจะเก่าเพราะมันเหมือนกับที่ลังกา แต่ว่าที่เนี่ยพงศาวดารจะกำหนดอายุอยู่ในช่วงประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบและที่สำคัญพอไปดูภาพนี้ครับเป็นเจดีย์ที่อยู่หน้าวัดมเหยง จะเห็นได้ว่าพอเติมซุ้มสี่ทิศเข้าไปเนี่ยจะเหมือนกับที่วัดพระศรีสรรเพชญเลย คือมีชุดฐานเขียงฐานบัวแล้วก็มาลายเถาตามด้วยองค์ระฆังพอใส่ซุ้มเข้าไปสี่ทิศเนี่ยก็จะเหมือนกับเจดีย์ประธานที่วัดพระศรีสรรเพชญที่มีสามองค์อ่ะซึ่งที่นั่นน่ะหลักฐานจะนิ่งว่าเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าพัฒนาการของรูปแบบสถาปัตยกรรมศิลปกรรมนะครับที่มีสุโขทัยอยู่ตรงหัวเนี่ย จะสอดรับกับค่าอายุทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เครื่องถ้วยใต้ดิน
คราวนี้มาดูสุโขทัยนะครับ โดยทั่วไปเราก็มักจะนับสุโขทัยมาก่อนอยุธยา อยุธยาเนี่ยมันมีชุมชนอาศัยอยู่มาก่อนที่เรียกว่าอโยธยามีชุมชนอยู่ก่อนได้ไม่แปลกนะครับ แต่ว่าสุโขทัยเองก็ต้องมีชุมชนที่มาก่อนสุโขทัยอีกเช่นเดียวกันนะซึ่งอันเนี้ยเราพบหลักฐานค่อนข้างเยอะทั้งเครื่องถ้วยจีนซึ่งพบในสมัยราชวงศ์หยวนเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะเลยบางจุดเนี่ยก็อาจจะเก่าไปถึงสมัยราชวงศ์ซ่งใต้ซึ่งก่อนหน้านั้นไปอีก
อืม
แล้วส่วนที่เป็นพุทธศิลป์หรือเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุแน่นอนเราก็เจอพระพุทธรูปทวารหรือว่าโบราณวัตถุที่เป็นสมัยทวาอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันแต่ก็เคสใกล้เคียงกันกับอยุธยาก็คือมันเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ มันอาจจะถูกนำมาจากภาคกลางของประเทศไทยก็ได้แต่ว่าโบราณสถานที่สร้างติดที่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดมีศาลตาผาแดงที่มีลักษณะศิลปะกัมพูชาโบราณหรือว่าวัดพระพายหลวงเป็นพระปรางสามองค์ลักษณะของปราสาทก็จะเป็นอิทธิพลกัมพูชาโบราณอย่างเห็นได้ชัด วัดศรีสวายก็จะเป็นพระปรางสามองค์หรือเป็นปราสาทสามหลังเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะมีลักษณะความเป็นท้องถิ่นจะมีความเป็นไทยและมีคติลังกาเข้ามาผสมด้วยแสดงว่าน่าจะสร้างขึ้นทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นความสืบต่อกันเรียกได้ว่าตั้งแต่ก่อนจะสถาปนาสุโขทัยในสมัยพระกุศรีอินทราทิตย์เนี่ยนะครับ
สรุปพัฒนาการของงานศิลปกรรมเนี่ยถ้าเป็นพระปางนะ วัดในอโยธยาก็คือวัดสมณโกฏก็จะมาอยู่ท้ายๆถ้าเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกานะครับ วัดในอโยธยาก็จะมาอยู่กลางๆก่อนหน้าอยุธยา ถ้าเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับวัดในอโยธยาก็จะมาอยู่ท้ายๆ ถ้าเป็นเจดีย์พระธาตุแบบหริภุญชัยล้านนาวัดในอโยธยาก็จะมาอยู่ท้ายๆเช่นกัน ในแง่ของงานศิลปกรรมซึ่งเป็นหลักฐานบนดินเนี่ยจึงไม่พบงานศิลปกรรมที่มันเป็นต้นแบบที่จะบอกว่าอโยธยาเนี่ยเกิดมาก่อน ผมอยากจะใช้คำว่าที่จริงมันเกิดร่วมกับล้านนาแล้วก็สุพรรณคือในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ขอเรียกว่าเป็นสามรัฐที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ราชวงศ์หยวนกำลังเจริญรุ่งเรืองนะครับ คือเมื่อก่อนเราจะใช้คำว่าสุโขทัยต่อด้วยอยุธยาแต่ว่าถ้าจะให้ภาพให้มันชัดอ่ะก็คือสุโขทัยต่อด้วยรัฐสามหยวนซึ่งก็คือล้านนาสุพรรณแล้วก็อโยธยาจากนั้นจึงค่อยต่อด้วยอยุธยาซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะมาขยายความอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการตอนหน้าสัมภาษณ์อาจารย์พิพัฒน์กระแจจันทร์ พงศาวดารฉบับต่างๆนะครับที่เขียนถึงอโยธยาทั้งพงศาวดารเหนือแล้วก็พงศาวดารของกรุงศรีอยุธยาเองเนี่ย ก็ต้องถูกสอบทวนเหมือนกันสอบทวนด้วยการไปเทียบกับหลักฐานนะครับดูว่ามันตรงกับหลักฐานที่ได้จากการขุดค้นหรือเปล่า พงศาวดารเหนือเล่าอยุธยาเก่ามากเลยอะผมมาสนใจว่าทำไมมันเก่าขนาดนั้น
พงศาวดารเหนือที่ผมลองอ่านสำนวนดูนะครับคือตัวสำนวนเนี่ยมันเป็นสำนวนช่วงรัตนโกสินทร์แน่นอน ตอนที่เขาเอามาชำระใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมีต้นฉบับแบบมันจะต้องมีแบบสำนวนที่มันเก่ากว่านี้ ถูกเล่าขานกันมาไม่รู้กี่ทอดต่อกี่ทอดจนกระทั่งมาในยุคคนสมัยอยุธยาตอนปลายที่เขารับรู้อ่ะ คล้ายๆกับที่เรารับรู้กันในเรื่องของตำนานพระเจ้าอู่ทองอะฮะซึ่งจริงๆพระเจ้าอู่ทองก็ไม่ใช่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง
อืม
แต่เป็นกษัตริย์บุคคลในตำนานที่เอามาผูกว่าสถาปนากรุง กษัตริย์ที่อยู่ในพงศาวดารเหนือก็เช่นกัน มันแปลงมาจากกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งในสมัยอยุธยาตอนต้นก็ได้เพราะว่าผมจับจุดตรงที่เขาเอ่ยถึงการสร้างวัดนะครับมันมีชื่อวัดอโยธยาอย่างเงี้ยวัดมุขราชอย่างเงี้ยฮะวัดมเหยงวัดกุดีดาวมีวัดโปรดสัตว์ด้วย
อืม
แล้วแต่ละวัดเนี่ยขุดไปจริงๆเนี่ยไม่เจอของสมัยอโยธยาเลย
อืม
อย่างผมยกตัวอย่างวัดมเหยงอย่างเงี้ยคือในพงศาวดารที่บันทึกจริงๆอ่ะอย่างหลวงพ่อเสริฐอ่ะระบุว่าเจ้าสามพระยาสร้างใช่ไหมครับแต่มาดูในพงศาวดารเหนือที่คนอยุธยามองเป็นตำนานเนี่ยก็ไม่มีเรื่องที่ว่าเจ้าสามพระยาสร้างกลายเป็นเรื่องของกษัตริย์อีกองค์หนึ่งในสมัยอโยธยาครับซึ่งมันต่างกันแล้ว อย่างวัดพนัญเชิงเนี่ยมีข้อมูลชัดเจนในฉบับหลวงประเสริฐว่าสร้างองค์พระพุทธเจ้าพะแนงเชิงขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา ยี่สิบหก ปีใช่ไหมครับแต่กลับกลายเป็นว่าพงศาวดารเหนือไม่มีเรื่องสร้างพระพุทธเจ้าพะแนงเชิงทั้งที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะฮะการสร้างพระองค์ใหญ่ขนาดนั้นน่ะแต่กลับไม่มีเรื่องนี้ในตำนานพงศาวดารเหนืออาจารย์คิดว่ามันน่าแปลกใจไหมอะฮะ
อืม อืม ฟังแบบนี้ผมมาสงสัยว่ามันเป็นกลุ่มประชากรนะที่ถูกกวาดต้อนมาหลังจากเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะเขาพยายามเอารากเหง้าของตัวเองมาผูกเข้ากับพื้นที่ท้องถิ่นนะ
ใช่ครับมาผูกกับวัดอย่างสมมติว่าพวกประชากรที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาใหม่ถูกให้เอาไปอยู่ในพื้นที่ฝั่งอโยธยาอย่างเงี้ยพอเขาไปอยู่ปุ๊บเขาก็เห็นวัดกุดีดาวเห็นวัดมเหยงแล้วทีเนี้ยแหละครับเขาก็เลยต้องผูกเรื่องเล่าเป็นตำนานจะเล่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วเล่าต่อๆกันไปถึงลูกหลานนะครับจนกระทั่งมันกลายเป็นตำนานแบบนี้ขึ้นมาครับ
ในสมัยรัตนโกสินทร์เราเคยทำแบบนี้บ้างไหม
อย่างง่ายๆเลยเมืองโบราณเมืองพระรถที่มันเป็นเมืองในสมัยทวารวดีอ่ะพอเอากลุ่มคนลาวเวียงจันทร์ที่กวาดต้อนมามาไว้ที่นั่นน่ะ ซึ่งเมืองทวารวดีตรงจุดนั้นน่ะอาจจะเป็นชื่อเมืองอะไรก็ได้ในอดีตซึ่งมันเลือนหายจากความทรงจำแล้วแต่มันถูกสร้างขึ้นใหม่ให้เป็นชื่อนี้โดยประชากรกลุ่มใหม่ที่เข้ามาลงหลักปักฐานตรงนี้มันก็เลยเกิดเป็นตำนานพระรถตำนานใหม่ขึ้นมา
คำว่าพงศาวดารเหนือหรือพงศาวดารเมืองเหนือเนี่ยที่จริงหมายถึงกลุ่มประชากรที่กวาดต้อนมาจากเมืองเหนือคือสุโขทัยพิษณุโลกรวมไปถึงในล้านนานะครับ เป็นกลุ่มประชากรที่กวาดต้อนมาในสมัยพระนเรศหรือไม่ก็พระนารายณ์ หลังจากนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าอยู่หัวให้ตั้งถิ่นฐานรอบพระนครนะครับแล้วก็เข้าไปสวมแทนชุมชนที่หายไปผู้คนที่เป็นกลุ่มประชากรใหม่เมืองเหนือเหล่านี้นะครับก็นำประวัติท้องถิ่นตนน่ะเข้ามาผูกกับวัดเหล่านั้นทั้งวัดอโยธยาวัดมเหยงวัดพนัญเชิงเป็นต้นจึงกลายเป็นว่าไม่มีประวัติที่แท้จริงในสมัยแรกสร้าง กลายเป็นประวัติที่เก่าแก่กว่านั้นซึ่งมันเป็นรากเหง้าของพวกเขานั่นเอง รายการตอนนี้นะครับนำเสนอวิธีการในการสืบค้นเรื่องราวในอดีตหรือว่าโบราณคดีซึ่งคดีในที่นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยังไม่กระจ่างจะทำให้กระจ่างได้ก็ต้องมีหลักฐานเป็นสำคัญใช้หลักฐานในพื้นที่เป็นหลักนะครับบนดินใต้ดินจากนั้นจึงค่อยมาชำเลืองดูเอกสารทั้งพงศาวดารของตัวเองแล้วก็พงศาวดารที่มาจากคนอื่นเช่นพงศาวดารเหนือเป็นต้น ในขณะเดียวกันนะครับก็ลองเปรียบเทียบกับท้องถิ่นอื่นๆที่เขามีการขุดค้นแล้วยิ่งขุดค้นนิ่งนะครับมากเท่าไหร่เนี่ยก็ช่วยให้ท้องถิ่นของเราเนี่ยมีข้อมูลกระจ่างมากขึ้นเท่านั้น